ห่อขนมหมก ห่อขนมหมกกินมื้อนี้นะคะ ว่างว่างว่างเนาะ
ว่างมีเวียก
นี่ นี่ นี่ผู้ชวนเฮ็ด นี่ผู้ชวนเฮ็ดนี่ เออ
ผู้ชวนเฮ็ดนั่นนะ
ผู้ชวนเฮ็ดนี่ ผู้ชวนเฮ็ดนะ
พี่น้องจ้ามันว่าชวนเฮ็ดที่อยาก
แม่ลาวชวนเฮ็ด นี่ผู้เป็นผู้ใส่หัว ผู้มีความคิด คิดอยากเฮ็ดนี่ นี่หันหลังชนกันอยู่นั่น หันหลังชนกัน แม่กับลูกสาวหล้าเพิ่น
เออ ลูกอยากกินอันข้าวต้มเว้ยหั่นน่ะ ลูกขี้คร้านห่อ
หลากหลาย
เอามาแท้สิห่อให้กิน
เรียกเป็นผู้ชวนบ่ได้เฮ็ด
เฮ็ดซื่อๆ บ่ได้เฮ็ด
มันเป็นผู้ชวนแต่ว่ามันบ่ได้เฮ็ด ขูดใส่ขนมมันต้องขูดแบบไส้ยาวๆ เนาะ มันบ่มีเหล็กขูดแบบไส้ยาวๆ มันเป็นบักพร้าว มันเป็นแบบขูดบักพร้าวเฮ็ดกะทิเลย มันก็สิเส้นบ่งามแหล้ว แต่ว่ามันก็เฮ็ดได้อยู่ มันสิเส้นบ่งามเนาะ อันนี้จะเป็นบักพร้าวน้ำหอมที่เราใส่กระต่ายขูดบักพร้าวนะคะ ขูดออกมาเนาะ มันก็จะเส้นบ่งามปานใดนะคะ เพราะว่ามันบ่มีไอ้แบบที่ขูดออกมาเป็นเส้นนะคะ จะใส่กระต่ายขูดบักพร้าวขูดเอานะคะ พี่น้อง เดี๋ยวเราจะเอาไปผัดนะคะ ผัดให้มันสุก ให้มันหอมเข้ากันซะก่อนเนาะ ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ เฮ็ดใส่ขนมเทียนนะคะ ใส่ขนมหมกนะคะ ใส่ไฟอ่อนๆ นะคะ ผัดใส่ขนมเนาะ ใส่น้ำลงไปหน่อยนึงนะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ เกลือนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ 2 ทัพพีนะคะ น้ำตาลครึ่งกิโลนะคะพี่น้องนะ แต่ว่าจะใส่ลงไปก่อนนะคะ 2 ทัพพีนะคะ ค่ะ คั่วนะคะ ให้ไส้บักพร้าวมันสุกเลยนะคะพี่น้อง ผัดนะคะ ให้มันเข้ากันนะคะ แล้วก็ชิมเบิ่งนำนะคะ ถ้าไส้ขนมบ่หวานนะคะ เราก็เติมน้ำตาลได้ตามใจชอบนะคะ ผัดไฟอ่อนๆ เนาะพี่น้อง อย่าใส่ไฟแฮงนะคะ อย่าใส่ขนมเทียนนะคะ ใส่แค่น้ำนะคะ ใส่น้ำเป็นตัวผัดนะคะ ใส่น้ำประมาณทัพพีหนึ่งนี่แหละค่ะ ใส่น้ำนะคะ ส่ำเฮาผัดสุกนี่เนาะนะคะ ถ้าใส่น้ำหลายนะคะ เฮาจะคั่วไส้บ่แห้งง่ายนะคะ แล้วก็เอาไปห่อยากนะคะ มักหวานแฮงก็ลดลงตามปริมาณมะพร้าวหอมๆ ของเฮานั่นล่ะนะคะ ใส่น้อยใส่หลายเนาะ ถ้าเฮ็ดไส้จำนวนหลายก็อยากให้มันหวานหลายนะคะ ก็ใส่ แล้วก็ซิมเบิ่งนำนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ ใส่เกลือ เติมเกลือหน่อยนึงนะคะ ให้มันมีรสชาตินัวหน่อยนึงเนาะ มันจั่งสิแซ่บนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ นะคะ บ่หวานปานใดเนาะ หน่อยเติมน้ำตาลลงอีกครึ่งทัพพีนะคะ เป็น 2 ทัพพีครึ่งนะคะพี่น้อง หวานพอดี หวานแฮงหน่อยหนึ่งอยู่นะคะ คั่วไปเรื่อยๆ ค่ะ มันสุกก็คือได้เลยนะคะ สำหรับใส่ขนมเนาะ ความหวานก็ได้แล้วเนาะ เดี๋ยวจะเติมซีอิ๊วดำนะคะ เติมซีอิ๊วดำจักหน่อย เพื่อเอาความหอมของซีอิ๊วดำกับสีสันนะคะ สีสันของไส้ขนมเนาะ ค่ะ มันจะหอมซีอิ๊วดำนะคะ แต่ความมักเนาะพี่น้อง ถ้ามักกะใส่คือหนูน้อยก็ได้นะคะ หอมบักพร้าวน้ำหอมนะคะ หอมๆ นะคะพี่น้อง มันจะออกเป็นสีสันจักหน่อยนะคะ มันกะเป็นตากินกว่ากันเนาะ ใส่ซีอิ๊วดำนะคะเนี่ย ใส่ขนม เติมเอาสีสันแล้วก็ความหอมจากซีอิ๊วดำนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดเรียบร้อยแล้วเนาะ จะนำไปห่อนะคะ ค่ะ แป้งนะคะ 1 กิโลครึ่งนะคะ แม่เราปั้นให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ ถ้าเอาบักอื้อนึ่งนะคะ มาคั่นใส่ก็จะเป็นสีเหลืองงามนะคะ หรือจะเอามันแก้วก็ได้นะคะ สีม่วงๆ เนาะ เอามานึ่งแล้วก็เอามาปั้นใส่กัน ผสมกันกับแป้งนะคะ เวลาเราไปนึ่งนะคะ แป้งก็จะเป็นสีงามนะคะ เกียมตองห่อขนมค่ะ ค่ะ มาห่อกันเลยนะคะ เตรียมพร้อมค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ กะเจียมตองบ่งามดอกนะคะ ห่อก็บ่ค่อยงามนะคะ พอได้อยู่นะคะ แม่เราจะปั้นแป้งนะคะ ใส่ไส้ขนมไว้ให้นะคะ หนูน้อยกับน้องนะคะ ก็จะเป็นผู้ห่อนะคะ เอาน้ำมันพืชนะคะ ทาใบตองเนาะนะคะ เวลาเราแกะมันก็จะนึ่งสุกแล้วนะคะ มันก็จะเอาออกมากินง่ายนะคะ มันจะบ่ติดกับใบตองนะคะ เนี่ย ห่อแป๊บเดียวนะคะ
ผู้บ่าวสิเห็น
ผู้บ่าวสิเห็นว่า กูสิบ่ตัดเลยคลิปคำนี้ กูสิปล่อยลงไปเลย
บ่มีไผเบิ่ง
โอ้โห มีไผเบิ่งนั่น ทาน้ำมันแล้ว พรึบ พรึบ ทาน้ำมันเรียบร้อยแล้ว ก็สิห่อนั่น ห่อ ทาใบตอง พรึบ
ขายก็ยังมันห่อบ่เป็น เป็นไปเรื่อย
เอ้า ก็ห่อกินเองในเฮือนเนาะ ปั๊บ ลงไป ปึ๊บ ปึ๊บ
ห่อกินเองยังก็ว่าห่อขายบ่แน่ สิบ่มีคนซื้อ
ปึ๊บ โอ้ มันกลับแนวนั้น
ตั้งแต่ข้าวต้ม
มันก็สิเหน็บหางใบตองบัด
ข้าวต้มผัดยังเฮ็ดง่ายๆ ตัว
เหน็บหางใบตอง
ข้าวต้มผัดมันบ่ได้ห่อยากเด้อยาย นั่นแหละ มันเฮ็ดง่ายๆ ห่อง่ายกว่า เขายังบ่เฮ็ดกินก็มี
อันนี้ปั้นใส่ๆ มันแล้ว
ห่อง่ายกว่าขนมหมกเด้อ ห่อข้าวต้ม
ทีหลังมื้ออื่นพาเก็บในหมกห่อ ก็ไปถ่ายคลิป
ไป พากันไป
ไปอยู่ สิไปทำคลิป นั่งทำคลิป
นั่ง
ไผมีหน้าที่เก็บก็เก็บไปติ
<laughs>
นั่งทำคลิปเนาะ เอ้า สิว่าห่อจั่งใด ขาตั้งมันบ่มีเนาะ ขาตั้งมันเฮ็ดบ่เป็น ค่ะ เดี๋ยวห่อขนมนะคะ ซอยน้องสาวซะก่อนเนาะ น้องกับแม่เพิ่นกำลังรุมนะคะ เดี๋ยวเขาสิบ่ให้กินนำนะคะ นะ ก็จะห่อแบบเคยห่อนะคะ ก็บ่ได้ห่อโดนแล้วนะคะ พี่น้อง เจียนตองบ่ค่อยงามนะคะ บ่ได้ห่อโดนแล้วเนาะนะคะ แต่ว่าก็พอห่อได้อยู่นะคะ
ได้ 200
ค่ะ ถ้าพี่ๆ น้องๆ นะคะ ท่านใดที่อยากจะห่อขนมเทียนนะคะ กินเองเนาะนะคะ แล้วก็อยากจะเบิ่งนะคะ วิธีการพับนะคะ ใบตองพับไปในรูปแบบใดนะคะ ในการห่อขนมนะคะ การเจียนตองนะคะ เจียนตองหัวท้ายแบบใดให้มันงามเนาะ การเฮ็ดไส้ขนมนะคะ ไส้เค็มเฮ็ดแบบใด ไส้หวานเฮ็ดแบบใดนะคะ ก็ลองเข้าไปหานะคะ ในช่องยูทูบนะคะเนาะ ที่เพิ่นแนะนำโดยตรงนะคะ แล้วก็สอนโดยตรงก็ได้นะคะ อันนี้หนูน้อยนะคะ จะห่อกันเองนะคะ ห่อกินกันเองในครอบครัวนะคะ แม่ลาวอยากกินนะคะ น้องสาวลาวอยากกินเนาะ ก็จะบ่งามปานใดนะคะ ก็จะบ่สวยงามปานใดเนาะนะคะ ปึ๊บ มาเบิ่งขนมหมกนะคะ ห่อขนมนะคะพี่น้องเนาะ เนี่ยๆๆ สุกแล้ว สุกแล้วนะคะ โอ้ย ฮ้อนจัง ฮ้อนจัง ร้อนสุดๆ เลย แกะนะคะ เดี๋ยวจะพามาแกะมาซิมเบิ่งนะคะ มาชิมดู มาชิมดู เต็มซึ้งเลยนะคะนี่ ซึ้งขันหนึ่งเนาะ นะ เฮ็ดใส่บาตรนำนะคะ จะเฮ็ดใส่บาตรนำนะคะ ยามมื้อเช้านะคะ พี่น้อง เดี๋ยวจะพามาชมนะคะ พามาชมห่อขนมหมกนะคะ พี่น้องเนี่ย ขนมหมกนะคะ เดี๋ยวจะพามาดู หอมขนาดพี่น้องนะคะ หอมหอมหอมนะคะ โอ้ย หอมแฮง หอมไอ้มะพร้าวน้ำหอมนะคะ พี่น้อง มะพร้าวน้ำหอมเนาะ ปลูกไว้ พอปลูกไว้อยู่เด้อนะคะ พี่น้อง หนูน้อยสั่งมาปลูกหกเจ็ดต้นเนาะ บ่ได้อยู่เฝ้านะคะ มันก็บ่ใหญ่ดังใจปานใดนะคะ เอามาซิมก่อนนะคะ นี่นะคะ ใส่ขนมมะพร้าวหอมนะคะพี่น้อง อื้อหือ หวานทั้งหวานทั้งหอมนะคะ แซ่บหลายนะคะพี่น้อง แซ่บหลายนะคะ มาเด้อนะคะ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องยูทูบหนูน้อยอีสานบ้านสวนนะคะ มื้อนี้เฮ็ดขนมหมกนะคะ ขนมเทียนเนาะ เฮ็ดกินในครอบครัวในครัวเรือนนี่แหละนะคะ มายามบ้านมาเล่นบ้านนะคะ เฮ็ดขนมหมกนะคะ สู่พ่อแม่นะคะ พี่ๆ น้องๆ กินนะคะ แล้วก็จะเฮ็ดใส่บาตรนำยามมื้อเช้านะคะ พี่น้อง ก็เลยลงคลิปนะคะ ให้พี่น้องรับชมเนาะ เนี่ย หอมขนาดนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ช่องยูทูบหนูน้อยอีสานบ้านสวนนะคะ มาๆ นะคะ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ กินขนมนำกันเด้อนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ